นิทานสร้างเสริมสุขนิสัยที่ดี เรื่อง มอมแมมตัวเหม็น ลูกหมูจ้ำม่ำ เพื่อนจำได้ดี ตัวมอมเหลือที่ กลิ่นนี้สุดทน พอวิ่งเล่นกันก็แสนซุกซน ดินทรายไม่สน เหงื่อปนคราบไคล ถึงบ้านเหนื่อยนักขอพักทันใด เข้านอนเร็วไวหลับไปทันที ลูกหมูตื่นสายวุ่นวายเต็มที่ อาบน้ำตอนนี้เห็นทีจะสาย มอมแมมมีกลิ่นไม่เห็นเป็นไร รีบเร่งรีบไปจะได้เล่นซน พอถึงโรงเรียนเพื่อนเปลี่ยนไม่สน เดินห่างเลี่ยงจนหมูทนไม่ไหว ถามไถ่เพื่อนจ๋าหนีหน้าทำไม เพื่อนจึงบอกให้ไปลองคิดดู มอมแมมลองนึกตองตรึกชั่วครู่ ดมกลิ่นตัวดู อู้หูเหม็นจัง เพื่อนบอกหมูจ๋าคานี้จงฟัง อย่าได้รอรั้งทุกครั้งต่อไป อาบน้ำใช้สบู่ขัดถูคราบไคล เช้าเย็นจำไว้สบายกายา เพื่อนเพื่อนชอบเธอแต่เจอทุกคา ตัวเหม็นนักหนาจึงหนีหน้าไป มอมแมมสัญญาบอกว่าเข้าใจ จะปรับตัวใหม่จะไม่บิดเบือน ตอนนี้ลูกหมูแลดูเปลี่ยนไป ตัวหอมสดใสใครๆชอบเอย เด็กดีต้องรักษาร่างกายให้สะอาด อาบน้ำทุกวันนะจ๊ะเด็กๆ